สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พอดีบีดรับต้นไม้เนาะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมง ห้าโมงกว่านะคะ ห้าโมงเย็น ต้นไม้มาส่งตอนเย็นๆเนาะ เดี๋ยวบีจะเปิดให้ดูว่า เป็นต้นไม้แบบไหนนะคะ ต้องรีบเปิดค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่า กว่าจะ กว่าจะตั้งกล้องไว้กว่าจะถ่ายได้เนาะไม่ อย่าพูดว่าตั้งกล้อง <laughs> กว่าจะแบบถ่ายได้ เออ เดี๋ยวรถวิ่งเข้าวิ่งออก เดี๋ยวรถสตาร์ท ไม่รู้ หมู่บ้านนี้ ไม่รู้เป็นยังไง ทั้งเสียง เสียงอะไรทั้งหลายแหละ เออ เนี่ย ทำไมบีดถึงไม่ชอบแบบอยู่ในที่ชุมชนแบบนี้ เสียงลากประตู เสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็หนวกหูเสียงน้ำตกบ้านตัวเอง <laughs> โอ๊ย ทำไมบีดถึงอยากไปอยู่ในป่า เออ นั่นแหละ ให้เข้าใจนะเพื่อนคะ บีดบ้า บีดไม่ชอบแบบเสียงรบกวน บีดชอบแบบ ได้ยินเสียงนกเสียงกามากกว่า เออ <laughs> บีดไม่ชอบเสียงแบบนี้ อันนี้จะหนวกหูเสียงน้ำตกหน่อยนะคะเพื่อนคะ เออ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่อยากจะถอด ปลั๊กเนาะ บีดจะบอกว่าถ้าบีดถ่ายคลิปนี่ก็จะ ถ้าพูดเสียงดังก็จะมีคนได้ยิน พอได้ยินแล้วเขาก็จะ เหมือนรู้ว่าถ่ายคลิปเนี่ยค่ะ <laughs> โอ้ย ขอบ่นก่อนสักนิดนึงเนาะ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะเพื่อนคะ Beach kk เป็นคนพูดตรงๆ บ้าๆ อ่า พูดตรงอ่ะ เออ แต่จริงใจนะคะ บอกก่อน พูดตรงแต่ แต่ไม่ชอบตอแหล เข้าใจนะเพื่อนๆนะ อ่า <laughs> โอ้ เกี่ยวกันหรือเปล่าเนี่ย ขออภัยนะคะ ขอถือกล้องไว้แบบนี้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ขอ ขออนุญาตใช้เท้าเนาะ อันนี้น่าจะเปิดคล่องกว่าเดิมแล้วล่ะ เพราะว่า น่าจะรู้แล้ว ว้าย อะไรนะ ว้า อันนี้ เปลี่ยนคมคัตเตอร์แล้ว ขอถ่ายทางขวาให้ดูว่าจะได้เห็นชัดๆว่าบิดซื้ออะไรเนาะ โอ้ ขออภัยเพื่อนๆค่ะ ขออภัยจริงๆนะคะ กล้องไปทางหนึ่งคนไปทางหนึ่ง โอ้ย จะบอกว่าบีเป็นบ้าก็บ้าแหละ เออ บ้าจริง อุ้ย พ่อแม่พี่น้องป้องไป เอ๋ยจะบอกข้าเถิด <laughs> Beach kk พอใจมาก เออ โอ้ย คุณผู้ชม ไม่ผิดหวังจริงๆเลยอ่ะ เออ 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 ขอใช้เท้าถีบอ่ะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะ อย่าบอกข้าเถิด ว่าต้นไม้ใครงามเลย <laughs> ในปัตตภี โอ้ โอ้ ขออภัยนะคะ เขาล็อกไว้แบบไหนเพื่อนๆค่ะ ล็อกแน่นจะ โอ้ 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 ล็อกดีมาก โอ้ยเขาล็อกแบบไหนเนาะทำไมล็อกดีจัง บิดบิดขอวางกล้องแป๊บหนึ่งเนาะ ขออภัยนะคะ กล้องไปทางหนึ่งคนไปทางหนึ่งนี่ โอ้ตรงนี้หลวมๆจะตายหรือเปล่าเนาะ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้หลวมๆเพื่อนๆดินหลวมๆโอ้จะรอดหรือเปล่าเนาะต้นอะไรเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือเกาลัดไทยนะคะ อุ้ยเขาอยากส่งมาก ดูสิ สูงมากสูงเนี่ยเห็นไหม สูงประมาณเท่าไหร่ ไม้สามไม้บรรทัดน่ะ เก้าสิบเซนน่ะ อือหืออือหือคุณผู้ชม สวยงามจริงๆ อันนี้ใบร่วงหน่อยตายตายแล้วอันนี้กิ่งตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบีจะตัดเขาออก เกาลัดไทย บีจะเอามาเลี้ยงเลี้ยงให้เขาแข็งแรงเสร็จเดี๋ยวบีก็จะเอาไปไว้ที่ไร่นะคะ เลี้ยงให้เขาออกรากให้เขาแข็งแรงก่อนเดี๋ยวค่อยเอาใส่รถไปลงที่ไร่ตอนหน้าฝนเนาะเดี๋ยวจะไปไว้ตรงนู้นนะคะบ๊ายบายขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ โอ้ยกว่าจะถ่ายได้เนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ